สวัสดีครับพี่น้องก็สวัสดีไปอีกหนึ่งคลิปนะครับผม ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ปอนรถไถนะครับแล้วก็เพจ Facebook ปอนรถไถแฟนเพจนะครับ ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับไปติดตามให้ผมเลยนะครับ ก็เปิดไมค์ครับ ว่าไมค์กับว่าไมค์ครับเปิดได้หนึ่งปีแต่ว่าก็บ่ค่อยได้อัพครับมาปีนี้ก็เลยว่าสิอัพในจักหน่อยครับ พี่กายพอดีมีปัญหาเรื่อง Facebook นะครับอัพคลิปช้านะครับ ก็ปีนี้ก็เลยได้มาอัพใหม่ครับเป็นเพจเคยสร้างมาก่อนหนึ่งปีแล้วนะครับคนติดตามมีอยู่สองร้อยกว่าคนพี่น้อง ก็ฝากไปถึง พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับคือสิเล่นเฟซกันเบิดนะครับผม ก็ฝากไปติดตามให้แน่เด้อครับ ถ้าเป็นว่า มักหรือว่าจังไดก็มาเล่นนำผมได้นะครับอยู่แถวบ้านก็มีเสือมีหยังให้นะครับผม อ่ามี ความชอบความพึงพอใจนะครับทักหาผมได้ครับ ก็มีสิเฮ็ดสติกเกอร์ออกมานำอยู่นะครับพี่น้อง ก็มีหลายคนนะครับที่มาเล่นนำก็ผมก็แจกเสื้อไปนะครับผมก็บ่ได้คิดค่าใช้จ่ายนำนะครับถ้าเป็น เอฟ ซี ตัวยง แต่ว่าบางที่ก็เอาไว้แจกลูกค้านำนะครับ มาถึงช่วงนี้ก็ให้ครับถ้าถึงช่วงมันเบิดก็รอเฮ็ดก่อนนะครับผม มื้อนี้พามาชมแทรกเตอร์คูโบต้า แอล ซี ศูนย์หนึ่งแปดนะครับปั่นนาดำนะครับ เป็นแทรกเตอร์ ตีดินเหมือนภาคกลางเลยนะครับผมหญ้าหลายครับ หญ้าหลายก็ลงปั่นให้ได้นะครับมีน้ำจักหน่อยครับผม ก็เพิ่นสิสามตะกร้านะครับภาษาอีสานก็เอิ้นว่าเป็นตะกร้าเก่านะครับบ่ไถใหม่นะครับคือปั่นเอาเลยครับ ถือว่ามีน้ำนะครับถือว่าสิดำง่ายครับกาเพิ่นก็ได้ดกไปสามแล้วนะครับผมขอบคุณครับ ก็ ชมกันต่อเนื่องไปครับช่วงนี้ก็เป็นหน้างานของรถหน่อยนะครับไถปั่นนาดำนะครับนาดำ น้ำก็บ่ค่อยมีพี่น้องฝนทิ่มช่วงไปหนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์แล้วนะครับ บ่ตกเลยครับมีแต่ทำทานะครับแถวเขตบ้านผม อำเภอลาวสโกอุบลราชธานีนะครับ บ่เที่ยวมาตั้งพีเลยครับเห็นแต่เข้าว่าไปทางวารินนะครับแห้ง โอ้อย่ามาไก่โพ่นได้เด้อลูกพี่เด้อ ตัวนี้ก็เป็นโพ่นเก่านะครับรถไถได้มางออกนะครับผม รถไถเขาเจ้านะครับแต่หลายปีละผมบ่ทันได้มีรถนะครับเพิ่นได้เอาดินให้หน้าให้นี่ขึ้นไปคูนเฮ็ดเฮือนนะครับโอ้ครับ บ้านผมก็สิเข้าในป่าในดงในจักดอยนะพี่น้อง ก็ มันเป็นงานรับจ็อบนะครับงานไถปั่นก็บ่มาบ่ได้ครับ คือแต่มีรถคันน้อยมาแต่ออกมาได้ห้าหกปีเจ็ดปีหกปีนี่ ก็ เพิ่นใช้บริการประจำนะครับเขาเอิ้นว่าขาประจำพี่น้องทีมก็บ่ได้ครับงามหลายงามน้อยเพิ่นก็เอิ้นครับ แบบว่าถ้าเป็นขาจรจั่งซี้ผมก็บ่อยากไปปานใดนะครับถ้างานแบบบ่หลายงานรับจ็อบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าขาประจำผมมาให้เบิดนะครับผมถ้าใช้ผมถ้าใช้บริการผมประจำนะครับ สิ้นปีมาก็มีของชำร่วยให้นะครับอย่างเช่นเสื้อนะครับผมเสื้อใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน คือ ผมก็ได้ธรรมเนียมให้นำอาจารย์ใหญ่เพิ่นพู้นนะครับ คันไผจ้างหมื่นขึ้นนี่คือแถมเสื้อไปเลยครับหนึ่งตัว ถ้าสองหมื่นก็ได้สองตัวครับ ถ้าจ้างสี่หมื่นก็ได้สี่ตัวนะครับพี่น้อง <laughs> เว้าเล่นนะครับเว้าเล่นนะครับ <laughs> จ้างสี่หมื่นก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ขอก็ให้ไปตัวสองตัวคือกันนะครับพี่น้อง ก็ ของแถมเล็กๆน้อยๆนะครับจากใจทีมงาน รถไถ จากใจเจ้าของรถนะครับผม ช่วงนี้ก็ เป็นงานรับจ็อบของรถน้อยนะครับรถใหญ่เฮาก็จอดนะครับผม ก็สิขึ้นไปตีปลาเจ้าของเล่นมื้อละเล็กละน้อยครับพอได้อัพคลิปไปนำก็สิมีหมางโพนแหน่อยู่ครับพี่น้องครับตามกกไม้หลายต้นอยู่ครับจะเอาลงมาเฮ็ดถ่าน ตัวผมเองก็ได้เข้าสวนยางนะครับกรีดยางช่วงนี้ครับคนขับ แอล สี่สิบ นี่แหละครับ ใจเย็นครับใจเย็นเพิ่นนี่ รักษารถดีอยู่ครับผม ถ้าในแนวนี้ตลอดคือสิไข่ครับ ก็รอฟังจากปากเพิ่นคือว่าล่ะพี่น้องปีหน้าถ้าเพิ่นเฮ็ดให้ก็เฮ็ดครับถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดก็หยุดครับ แต่ว่ายามผมว่างผมก็สิไปเองนะครับแล้วแต่ผู้ท่าได้ครับถ้าบ่ได้ก็รถมันก็หลายเนาะพี่น้องก็ให้เพิ่นเอาคันใหม่ไปก่อนก็ได้ครับบ่พันว่ากัน เพิ่นน่าจะย้ำสองรอบนะครับพี่น้องฟังหลายหลายนะครับ ก็อยากฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับพี่น้องขอย้ำหน่อยจักหน่อยนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมไปเด้อครับในเฟซ Facebook นะครับ ชื่อเพจว่าปอนรถไถแฟนเพจนะครับชื่อคือกันนะครับกับ YouTube เฮา เพิ่มได้คำว่าแฟนเพจขึ้นมานะครับเห็นเลยครับผม ฝรั่ง เอ็ม เก้าห้า แต่ว่าคนเมืองคนติดตามก็บ่ค่อยหลายนะพี่น้องเนี่ยเปิดไมค์ครับบ่คือ ช่องดังเพิ่นนะครับ ก็ตามมีตามเกิดพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยนะครับบ่ว่าเฮ็ดโลดสิได้โลดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเริ่มจากน้อยไปหามากครับผม คือช่อง YouTube ผมเฮ็ดมาแต่ก่อนก็คนติดตามมีอยู่ประมาณสิบ ยี่สิบคนนี่นะครับเอาหมู่เอาพวกพวกเล่นนำกันนี่นะครับติดตามกันเอง พอถึกช่วงหลังๆมาก็ดีแน่ครับถึกช่วงมีหกสองคนติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน นี่นะครับผม ก็พอมีเก้าห้าฝรั่งเวทเขียวเข้ามาก็ขึ้นมาหมื่นกว่าครับก็ถือว่าดีใจครับก็ขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามให้ ก็ อยู่ทางไหนแน่ก็รายงานตัวกับผมได้นะครับพี่น้อง ก็สวัสดีกันได้นะครับ ทักทายกันได้ครับเฟซมื้อนี้ทักมาเล่นนำกันได้ครับถ้าผมเห็นผมก็ตอบนะครับ ถ้าถึกช่วงผมว่างนะพี่น้อง บางที่ถึกช่วงว่าว่างดีทักกันเข้ามาผมก็ขอโทษขออภัยหลายนะครับบางเทื่อก็บ่ได้ตอบครับถึกช่วงบ่ว่าง ก็ มีน้องนุ่งมาเล่นนำหลายครับก็ดีใจอยู่ครับผมที่มีทุกมื้อนี้นะครับเพราะ อาชีพที่เจ้าของมักแล้วก็เป็น ได้สร้างคลิปสร้างหยังอาชีพที่เจ้าของมักนะครับ ก็เฮ็ดคู่กันมานะครับพี่น้องกับเสี่ยเบียร์อุบลนะครับช่วงแรกๆเลยนะครับ ช่วงมีหกสองครับแต่ก่อนนั้นก็เฮ็ดไผเฮ็ดมันนะครับพอเฮ็ดนำกันมาเรื่อยๆก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมก็ บ่ค่อยมีเวลาคือเสี่ยเบียร์นะครับเสี่ยเบียร์เพิ่นก็ถ่ายคลิปเป็นหลักเนาะพี่น้อง ผมก็ต้องทำงานนะครับทำงานคือขับรถนะครับถ้าว่างก็ได้ถ่ายครับลางเทื่อลางงาน แบบงานใดมันเมื่อยมันยากจั่งซี้ผมก็บ่ค่อยได้ถ่ายนะครับถ่ายมันก็บ่เป็นตาเบิ่งนะครับคันให้ผู้อื่นถ่ายให้ ลางเทื่อก็ใช้เสี่ยเบียร์เสี่ยหงถ่ายให้อยู่นะครับ แต่ว่าสำหรับผมว่าเจ้าของถ่ายเองคนจะเบิ่งดีกว่านะครับ โอ้เป็นสีลมๆนะครับพี่น้องมองนี่ ระวังให้เด้อหัวหน้าเด้อโพนเก่านะครับ ก็เสี่ยเบียร์เธอก็ได้ถ่ายอยู่ตลอดนะครับแบบว่าอาชีพหลักเลยล่ะครับ ผมก็แค่เป็นอาชีพเสริมนะครับผมถึงยามว่างก็ถ่ายเองครับ แล้วแต่ยามคิดมันครับพี่น้องแต่ว่าต่อไปก็จะ พยายามถ่ายเกือบทุกงานนะครับ แต่ช่วงที่ผ่านมางานบ่ได้ถ่ายก็หลายนะครับ คือมันก็แล้วแต่ยามเมื่อยบ่เมื่อยว่างบ่ว่างนะพี่น้องแนวขับรถนะครับ ลางเทื่อมันเมื่อยนำงานเมื่อยนำมัน รถแล้วมันก็บ่อยาก บ่อยากเว้าอยากพากย์นะครับ ก็เลยไปถิ่มไปนำแหน่ถิ่มคลิปไปนำ มันลมก็อย่าถอยมาติหัวหน้า อ้าวแล้วแล้วบ่ ต่อต่อไปก็จะได้ อัพทุกคลิปอยู่ครับ ก็มาจาก พลัง เอ พี ห้าสิบเฮานะครับคลิปก่อนมาต่อด้วยพลังสี่สิบเฮา ก็สิไปลงปั่นให้พลัง เอ พี ไทยอยู่นะครับ เอ้าจะได้กับอย่าลืมพี่น้องอย่าลืมติดตามทั้งเฟซ เฟซบุ๊กให้ด้วยครับผมอย่าว่าลำไรนะครับ ก็อยากให้ไป ติดตามให้นะครับ เอฟ ซี ทุกคนคือสิมี เฟซบุ๊กเบิดทุกคนอยู่นะครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สิพา แอล สี่สิบ เฮาไปปั่นให้พลังห้าสิบ เอส พี ก่อนครับผม อันนั้นก็คือสิบ่ได้ทายนะครับมันสิบ่เป็นตาเมืองครับมันซ้ำกันหลาย ขับรถกันพี่น้องนี่แหละยามฝนพอได้ขี่แต่ลำบากกันนะครับ ขี่ดีครับซื้อมา สามสี่ พัน เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ